สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดึงข้อมูลกราฟในอดีตนะครับ ในโปรแกรม MT4 ให้เราสามารถทำ backtest ได้ไกลขึ้นนะครับ อันดับแรกเวลาเราเข้ามาที่โปรแกรมให้เราไปที่เมนู Tools ตรงนี้ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ Option ก่อนนะครับ Tool แล้วก็ Option ตรงนี้นะครับ มันซูมลำบากนิดหนึ่ง โปรแกรมมันไม่ยอมซูมให้นะครับ อ่ะ หมายว่ากด Tools ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ Option เสร็จแล้วที่เมนู Chart ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ Tools Options แล้วก็ Chart ตรงนี้ Chart เนี่ยนะครับ ตรง Max Bar in History กับ Max Bar in Chart นะครับ ทำให้มันเป็นตัวเลขแบบนี้ นี่คือ Maximum ที่โปรแกรมสามารถเก็บจำนวนแท่งเทียนได้นะครับ ให้เราพิมพ์เลข เก้าเก้าเก้า ไปให้สุดเลยนะครับ แบบนี้ กด เก้า ให้เต็มไปเลยนะครับ ทำครั้งเดียวนะครับ ในการติดตั้งโปรแกรม เนี่ยพิมพ์ เก้า กดเข้าไปให้สุดเลย จากนั้นกดโอเค อ่า อันดับที่หนึ่งทำแบบนี้ก่อนนะครับ การดึงข้อมูลเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเราทำแค่นี้แล้วเราเปิดคอมทิ้งไว้ มันก็จะค่อยๆดึงข้อมูลมาเรื่อยๆ แต่ว่าพอดีผมเขียนโปรแกรมปุ๊บ มันมีวิธีการดึงนะครับ ก็คือไปที่ Tools เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ครับ History Center นะครับ ซูมไม่ได้อีกแล้วนะครับ มันจะรวนๆนะครับเดี๋ยวนะไม่เป็นไร ทุกคนก็เบิ่งเอาแล้วกันนะครับ มันอาจจะเพี้ยนผมต้องอาจจะต้องรีสตาร์ทคอม แต่เบิร์นผมกัดผมกดอัดไปแล้ว ก็ไปที่ History Center ตรงนี้นะครับ ตรง Tools จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้มันจะมีคู่เงินที่เราต้องการที่จะดึงข้อมูลนะครับ ต้องมาดึงทีละอันนะ ทีนี้ดูนะครับ อันที่เป็นสีเขียวเนี่ย ผมก็ทำการดับเบิลคลิกก่อน เราจะเห็นว่ามันมี Database Record อยู่นะครับ ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถ้าเราอยากรู้ว่ามันไปไกลถึงไหน เราก็เลื่อนทางขวาตรงนี้ลงมา ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแท่ง day นะ time frame day นะ มันเหมือนน่าจะเป็นหมื่นกว่าแท่งนะครับ มันก็จะย้อนไปถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ อาจจะไม่ใช่จำนวนแท่งนะ แต่เป็นเหมือน record นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากนั้น สมมุติเราจะเอา time frame หนึ่งชั่วโมงครับ เราลองดับเบิลคลิกครับ อย่างผมเนี่ยพอ double click ที่ เอช วัน คู่ Euro ยู เอส ดี มันมี หนึ่งแสน record ก็เยอะอยู่นะ เรามาดูว่าแท่งของผมเนี่ย ถ้าเป็น เอช วัน นะครับ อี ยู เนี่ย ผมเนี่ย ได้ประวัติถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะ นะครับ ซึ่งค่อนข้าง ไกลอยู่แล้ว ผมลอง เลื่อนลงไปดู ของผมเนี่ยได้เยอะเลย เห็นไหมครับ บางคนทำแล้วได้แค่ไม่กี่ปีเอง เห็นไหมครับ อ๋อ อันนี้มัน day เนาะ วิธีการนะครับ ก็ต้องซูมเอาเยอะๆ เวลาเลื่อนมันจะเร็ว นะครับ สรุป ก็ยังมาแค่ สองศูนย์อยู่ อย่างนี้ คิดว่าต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ กดดาวน์โหลดก่อน นะครับ มันก็จะมี warning ขึ้นมาบอกว่า you are going to download data นะครับ ก็อันนี้อ่านกันเองได้แหละนะครับ ก็คือเรากำลังจะโหลดข้อมูลจาก MetaQuotes ก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของ MT4 จากตัว History Center นะแต่ว่า Account ของเราเนี่ยเปิดกับโบรกนี้ นะครับ เขาบอกเลย please do not forget that history data can differ ก็คือ มันเป็นเหมือนกับว่าเราจะโหลดข้อมูลจาก MetaQuotes Software นะครับ แต่ว่าเราใช้โบรกของ Fullerton ซึ่งข้อมูลอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราจะเอาก็กดโอเคนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราไม่เอาเราจะรอจากของโบรกเกอร์เนี่ย นะครับ มันน่าจะต้อง เปิดกราฟรอ นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันดึงข้อมูล แต่ทีนี้สมมุติเราขี้เกียจรอนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้นะครับลองดูนะ ซึ่งมันใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนได้ถึง สองศูนย์สองศูนย์ ใช่ไหมตรงนี้ แต่ผมอาจจะไม่โหลดให้ให้ให้สุดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดผม โอ้ผิด ผมผิดกราฟนะ เมื่อกี้ผมจะทำ อี ยู แต่ผมดันอยู่กราฟ ยู แคท นะครับ ซึ่งอาจจะผิดนิดนึง แต่ลองดูครับว่า หลังจากโหลดเสร็จเป็นยังไง มันก็เหมือนเดิมนะ หนึ่งเก้า ชัวร์ในนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดู ลองดู เอช วัน ดูซิว่าผมจะเลื่อนได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปทำ ยู แคท แล้วกัน เพราะ ยู แคท เมื่อกี้ผมได้ค่อนข้างน้อยเนาะ ดูนะว่าผมจะได้ปีเท่าไหร่นะครับ ปี สองสองละนะครับ สองหนึ่งละ จริง MT4 ถ้าเขาทำปุ่มให้เลือกวันที่ย้อนหลังกลับไปได้จะดีมากเลยนะครับ เห็นไหมได้เยอะนะ สองเจ็ด เออ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ละ สองศูนย์หนึ่งหก ซึ่งอันนี้พิสูจแล้วแหละว่าข้อมูลมาเยอะจริงๆนะครับ เห็นไหม หนึ่งห้า ปกติทุกคนทำ back test เนี่ย ย้อนหลังได้ไม่ขนาดนี้หรอก นี่ปี หนึ่งสามแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย หนึ่งสอง แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้อมูลมันมาเนี่ย มันมาแบบ กระโดดหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ ทุกคนต้องเทสดูนะ กระโดดหมายความว่ามีการขาดตอนไหมนะครับ ก็จะได้ละมั้งนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ไม่ขาดนะ เพียงแต่เราซูมเอาเยอะเวลาเลื่อนทำให้เราเลื่อนย้อนหลังได้เร็วเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู U UCAD ดีกว่า UCAD เมื่อกี้เนี่ยใน เอช วัน ผมเลื่อนได้แค่ สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเราลองไปดูในนี้หน่อย Tools History Center นะครับ UCAD ตัวนี้ เอช วัน มีอยู่แค่ สองหมื่น นะครับ ลองดูซิ อ่าเห็นไหม มันมีแค่ สองพันยี่สิบ ซึ่งจริงนะ เนี่ยสุดจริง เนี่ย สี่ November จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดาวน์โหลดดู ดูซิว่าจะไกลขึ้นไหมนะครับ สิ่งหนึ่งก็ต้องบอกก่อนครับว่า การโหลดข้อมูลเข้ามาแบบนี้อาจจะทำให้ เครื่องเราข้อมูลมันหนักนะ มันอาจจะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ผมเมื่อกี้กด pause วิดีโอไว้ เอาเป็นว่า มันก็โหลดมาประมาณหนึ่งละ เดี๋ยวผมจะลองกด stop ดูแล้วดูว่ามันขึ้นมา ย้อนหลังได้ มากกว่าปี สองพันยี่สิบ ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อาจจะต้อง refresh ก่อน ลอง refresh ดูสักรอบหนึ่ง อ้าว อ๋อ นั่นนะ ยังไม่ได้ฮะ หรือจะต้องโหลด เดี๋ยวผมลองปิดโปรแกรมเปิดใหม่ แต่คิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพราะว่า refresh ตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ อืม อ่ะ สงสัยอาจจะต้องโหลดให้จบไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ลองเลื่อนดูได้ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม เลยนะครับ เดี๋ยวลอง อ่ะ อยู่ๆก็ไป หนึ่งเก้าเก้าสาม ให้เองเลย ผมลองเลื่อนกลับก่อนนะครับ ปลดก่อน ต้องรอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ ถึงจะ เลื่อนได้ นะครับ เอาครึ่งๆกลางๆก็ไม่ให้ด้วยนะ แหม โอเค นี่ไกลขึ้นละ สองศูนย์หนึ่งแปด ละนะครับ แต่ว่าข้อมูลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะ เพราะว่าคนละเซิร์ฟเวอร์กัน แต่ว่ามันคงจะใกล้เคียงแหละนะครับ ประมาณนี้ จริงๆส่วนหนึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่การทำ backtest แบบยาวๆนะครับ พวก อี เอ อะไรพวกเนี้ย เวลา backtest ออกมาเนี่ยดูดี แต่เวลาเทรดจริงเนี่ยมันมักจะไม่เหมือนจริงนะครับ เพราะว่าค่ามันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ โอเค มาละนะครับ ดังนั้นวิธีการก็ ชัดเจนว่าน่าจะตามนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ จะได้ เผื่อใครอยากทำ backtest ที่มันไกลขึ้นก็จะได้ทำได้นะครับ งั้นเทคนิคเวลาเลื่อนกราฟไปในอดีตเยอะๆ ก็ ซูมเอาไปก่อน มันจะเลื่อนเร็วนะนะครับ โอเค จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ